ปลื้มจิตร์โพสต์ภาพคู่กับโค้ชเยอรมัน เขาคงมีใจให้แหละ หม่อมแม่คิดว่าไง ปลื้มจิตร์ ถินขาว สาวอีกคนหนึ่งได้ถ่ายรูปคู่เคียงกับเฟลิกซ์ คอลอฟสกี้โค้ชเยอรมัน พร้อมกับมีข้อความว่าพี่ว่าเขาก็คงมีใจให้แหละ หม่อมแม่คิดว่าไง เขาจำได้ทุกโมเมนต์เลยว่าเจอกันครั้งแรกในตอนไหนเมื่อไหร่แหมเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยปลื้มจิตร์ออกมาโพสต์แบบนี้ ทางด้านปลื้มจิตร์ยังเผยอีกนะคะว่าโค้ชของเยอรมันเนี่ยติดตามผลงานตัวเองมาตลอดจำได้แม้กระทั่งเจอกันครั้งแรกจนมีการคอมเมนต์แซวกันนะคะสงสัยจะได้เขยเยอรมันซะแล้วล่ะค่ะโดยเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 ณ สนามลิมินีเฟเอลลาคลอส 2 เมืองลิมินีประเทศอิตาลีค่ะ สัปดาห์ที่ 4 ของทีมชาติไทยลงสนามพบกันกับทีมชาติเยอรมัน รายชื่อ 6 คนแรกที่ได้ลงก็ได้แก่ปลื้มจิต นุสลา ออนอุมา อัมพร มลิกา และสุทัศตานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าปรากฏการแข่งขันในครั้งนี้ เซตแรกทั้งสองทีมเล่นกันอย่างสูสีก่อนในช่วงท้ายเยอรมันจะแซงเอาชนะไปได้คะแนน 26-24 คะแนน ส่วนเซต2สาวไทยกลับมาเล่นเกมของตัวเองได้ดีค่ะ เอาชนะไปที่ 25-21 ไล่ตีเสมอ 1-1 เซต ส่วนในเซตที่ 3 และ 4 สาวไทยเองยังครองเกมได้ดีค่ะ สุดท้ายเอาชนะไปที่ 3-1 เซต ถือเป็นชัยชนะนัดแรกของสาวไทย ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีและใครที่พลาดในครั้งนี้ก็อย่าลืมติดตามกันอีกได้ค่ะ ยังคงอยู่อันดับสุดท้ายของตารางอยู่นะคะสำหรับทีมชาติไทย โดยโปรแกรมสัปดาห์ที่ 4 นัดที่ 2 จะพบกันอีกครั้งในวันที่ 14 มิถุนายน หรือว่าคืนวันที่ 13 มิถุนายนนั่นเองค่ะ เพราะว่าแข่งในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีโดยไทยพบกับโปแลนด์ ส่วนในวันที่ 15 มิถุนายน หรือว่าคืนวันที่ 14 มิถุนายนในคืนนี้ จะพบกันในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีบราซิลพบกับไทย ชมถ่ายทอดสดได้ผ่านทางช่อง 3 หมายเลข 33 ค่ะ